วันได้แย่ในเลอะโอ้ย
มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีกันอีกรอบที่สองเนาะมื้อนี้กะ มาพบกันเนาะเป็นรอบของฮานอยเนาะหวานใจกะ มาช้าเนาะมาช้าเพราะว่าหากะเนาะ อัน ไปปั่นข้าวเนาะกะรีบมา <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเนาะกะมาให้แนวทางพี่น้องก่อนเนาะยันบ่ทันกะ คันบ่ทันก็ขออภัยนำเด้อเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนแล้วเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขดีเนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะหัวก็สิฟูๆหน่อยเนาะ <laughs> เนาะก็ ฝากร้านมั่งมี 666 ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะเล่นแนวทางเนาะมีครบทุกจบในบ้านหลังเดียวกันเนาะแบบว่าเพิ่นให้บริการทุกๆแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นฮานอยหวยลาวเนาะคือ นอกจากหวยพิเศษหวยหยังก็คือ สามารถแบบว่าเข้าไปอุดหนุนทางร้านได้เนาะก็เข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านมั่งมี 66นำเด้อเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะสำหรับท่านใดที่ว่ายังหาร้านที่คิดว่า จะ มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยโอนแท้โอนจริงเนาะก็ต้องเข้ามาใช้บริการลองเบิ่งเด้อเข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะ เข้าไปแล้วก็ กดเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปอุดหนุนก็บ่ฮู้ช่องทางจะเข้าเนาะก็ให้กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ที่น้องหวานใจได้ลงไว้ให้เนาะตรงใต้คลิปแล้วก็ เห็นจะมีร้านมั่งมี 666 เนาะบ้านมั่งมี 666 ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษก็กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะ มื้อเช้านี่ก็อันนี้แค่อีหุ้นเนาะก็พี่น้องก็สายรูดก็อาจจะปังกันอยู่เนาะแต่ว่าท่านใดที่เจาะก็อาจจะ บ่ได้ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ มาต่อ กับฮานอยกันต่อเนาะฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้าทั้ง3หน่วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าแต่รอบพิเศษเนาะหวานใจให้เมื่อวานนี้ก็ เข้ารอบเฉพาะกิจเนาะตัวเจาะแล้วก็ปกติแล้วก็ VIP เนาะเมื่อวานนี้ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะคือกับวันอาทิตย์นี่แบบว่าโอ้ยถ้าเป็นแบบนี้หวานใจก็ เมื่อยใจคือกันเนาะเห็นพี่น้องแบบว่าบ่ได้ค่ากับข้าวหวานใจก็เมื่อยเนาะ ก็บ่มีกำลังใจเช่นกันเนาะถ้ามื้อใดที่ว่าเลขปังนี่คือความสุขเนาะแบบว่าความสุขแบบมาแบบล้วนๆเลยแบบดีใจดีใจแทนพี่แทนน้องเนาะ ที่เข้ามารับโชคแต่ก็บ่ผิดหวังถ้า แนวทางของหวานใจเข้าเนาะ ก็ดีใจซ้ำว่าตัวเองถูกเลขพู้นแหละเนาะ กลับมาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ 31 ตุลาคม 66 หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 5 อีกเด้อ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 5 เนาะ กระเจาะให้ก็มี 40 41 42 47 แล้วก็ 48 เนาะ 40 41 42 47 แล้วก็ 48 เด้อ เจาะ 5 ก็มี 50 51 52 54 แล้วก็ 57 เนาะ 50 51 52 54 แล้วก็ 57 มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 กับ 5 เนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวเลขใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะ สามารถแบบว่าพิจารณาได้ทุกๆหน่วยเนาะ บ่ว่าสิเป็นหน่วยกาชาด หน่วยสามัคคี หน่วยพัฒนา หน่วยเฉพาะกิจ VIP พิเศษ แล้วก็เนาะ ปกติ คือสามารถพิจารณาได้เนาะ ท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของน้องหวานใจเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ว่าเข้ามาชมคลิปมาเอาตัวเลขเนาะ มาเอาแนวทาง บ่ฮู้ช่องทางจะซื้อเนาะ ฮานอยตามที่น้องหวานใจได้เว้าออกมานั้นเนาะ ก็เข้าไปตรงที่หวานใจได้แนะนำให้เลยเนาะ ก็คือบ้านมั่งมี 666 คือมีให้บริการทุกๆแนวทางเนาะ ก็โอนแท้โอนจริงเนาะ แล้วก็รับประกันความปลอดภัย ถ้าท่านใดเข้าไปแล้วก็มีหยังแบบมีปัญหาหยังก็ขอให้ทักเข้ามาหาสอบถามกันได้เนาะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำกับว่าเป็นพี่น้องกันเนาะ เป็นบ้านหลังเดียวกัน ก็มีหยังก็ให้เข้ามาปรึกษากันได้เด้อเนาะ ก็ฝากร้านนำเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อ ขอให้จงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้ ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยเนาะ และก็ขอให้มาตัวเจาะที่น้องหวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะ ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีเด้อ